บทที่หนึ่งร้อยสี่ระบบการแข่งขันเปลี่ยนไปทันทีโอ้พระเจ้านี่มันทองคำเหรอและขายขวดละหนึ่งดอลลาร์เหรอจูเย่หยวนมองไปที่ ซี โอ ซี เอ ซี โอ แอล เอ บนเคาน์เตอร์และรู้สึกประหลาดใจนี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้ไปต่างประเทศและเธอได้ยินมาอย่างคลุมเครือว่าของในต่างประเทศมีราคาแพง แต่เธอยังคงมีความสุขมากเมื่อเธอรับเงินดอลลาร์ที่ประเทศมอบให้หนึ่งร้อยเหรียญเต็มนั่นคือ หนึ่งพัน หยวนเมื่อแปลงเป็น อาร์ เอ็ม บี อัตราแลกเปลี่ยนที่กล่าวถึงที่นี่คืออัตราแลกเปลี่ยนในตลาดมืดท้ายที่สุดเป็นไปไม่ได้เลยที่จะแลกเปลี่ยนเป็นดอลลาร์สหรัฐตามอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศเงินเดือนของจูเย่หยวนอยู่ที่สี่สิบห้าหยวนเท่านั้นและหนึ่งร้อยเหรียญสหรัฐก็เท่ากับรายได้เกือบสองปีของเทออันเหนียนก็พยักหน้าซ้ำและซ้ำเล่ามันแพงเกินไปจริงเหรอหลังจากพบเพื่อนสนิทของเธอแล้วจูเยว่วนก็ยกแก้วน้ำในมือขึ้นโชคดีที่เอาน้ำมาที่นี่เหนียนเหนียนถ้ากระหายฉันจะรินให้คุณดื่มไม่ต้องห่วงฉันไม่ได้ดื่มจนขอบถ้วยอันเหนียนหัวเราะตกลงจูเย่หยวนไม่ใช่คนเดียวที่รู้สึกว่ามันแพงอย่างแน่นอนคนอื่นๆในทีมฮัวกูโอก็รู้สึกแบบเดียวกัน ดังนั้นกลุ่มของพวกเขาจึงไม่แยแสกับร้านนี้แต่จริงๆแล้วเป็นสถานที่สำหรับปล้นเงินพวกเขาเพียงเหลือบมองที่ประตูแล้วจากไปนอกจากแหล่งช้อปปิ้งแล้วอันเหนียนยังเห็นแหล่งบันเทิงซึ่งมีโต๊ะพนันด้วยมีดีลเลอร์หญิงโดยเฉพาะในชุดเท่ๆคอยเป็นเจ้าภาพเกมเมื่อหวังซิงกัวเห็นดังนั้นเขาก็ขมวดคิ้วและมองไปที่ทุกคอนอการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายแม้ว่านี่จะเป็นต่างประเทศ แต่พวกคุณทุกคนเป็นชาวจีนและไม่อนุญาตให้เล่นการพนันข้างนอกคุณไม่สามารถทำผิดพลาดได้ทุกคนพยักหน้าอย่างรวดเร็วโดยไม่ได้บอกว่าพวกเขากล้าด้วยซ้ำหลังจากย่านบันเทิงคุณจะมาถึงพื้นที่รับประทานอาหารด้านหลังองค์การสหประชาชาติได้ใช้ความพยายามอย่างหนักเพื่อสร้างความพึงพอใจให้กับผู้คนจากส่วนต่างๆของโลก โดยได้เชิญเชฟมืออาชีพจำนวนมากมาที่ร้านมีแผงขายอาหารมากกว่า ยี่สิบ แผงแต่ละร้านจะสอดคล้องกับอาหารของประเทศต่างๆอันเหนียนมองเห็นอาหารจีนหวังซิงกัวเข้าไปถามเกี่ยวกับราคาถอนหายใจด้วยความโล่งอกและในที่สุดก็ยิ้มฉันจะเลี้ยงบะหมี่ให้ทุกคนตกลงขอบคุณผู้กำกับดวงตาของจูเย่หยวนสว่างขึ้นและเธอก็ดึงอันเหนียนและนั่งลงแต่มันทำให้ฉันหิวจนตายอันเหนียนนั่งเคียงข้างเธอแล้วพยักหน้าใช่ ท้องของฉันคำรามหลายครั้งแล้วฉันหวังว่าบะหมี่ที่นี่จะอร่อยนะจูเยหยวนมองดูแผงขายของต่อไปหลังจากนั่งลงเชฟดูเป็นคนจีนมากนี่เป็นคำชมเชยที่สูงมากท่าทางราเมงก็เป็นมืออาชีพมากเช่นกันอันเหนียนแสดงความคิดเห็นเครื่องปรุงต่างๆบนโต๊ะก็ดูแปลกๆไปบ้างอันเหนียนกลัวอีกฝ่ายจะใส่มันลงไปในบะหมี่และเนื้อสัมผัสจะระเบิดมีตะเกียบแบบใช้แล้วว่าทิ้งให้ที่นี่อันเหนียนหยิบมาสองคู่คู่หนึ่งสำหรับตัวเองและอีกคู่หนึ่งไว้ที่มือของจูเย่หยวนเส้นบะหมี่สุกเร็วและเสิร์ฟในชามอันเหนียนขยับบะหมี่ที่อยู่ตรงหน้าเขาและค่อยๆใช้ตะเกียบ ยกเกาสิ่งที่คลุมบะหมี่ไว้จูเย่หยวนหิวมากแล้วเธอจึงหยิบตะเกียบยัดเข้าปากโดยไม่มองฟูกนี่มันอะไรกันอันเหนียนเห็นของเหลวสีเหลืองเขียวบนริมฝีปากของเธอ จึงหยิบสิ่งของที่ไม่รู้จักทั้งหมดออกจากชามด้วยตะเกียบอย่างรอบคอบแล้วใส่ลงในชามเล็กข้างๆเธอบาบาบาจูเย่หวนพองตวนเวลานานและดื่มน้ำต้มหลายคำก่อนที่จะระงับรสชาติเมื่อเทียบกับจูเย่หยวนและหวังซิงกัวซึ่งนั่งอยู่ตรงข้ามเขานั้นมีประสบการณ์มากกว่าอย่างเห็นได้ชัดเขาหยิบบะหมี่ด้วยตะเกียบแต่ละอันเท่านั้นและบะหมี่ก็พยายามสลัดซุปออกให้มากที่สุด เมื่อเห็นสภาพที่น่าสังเวชของจูเย่หยวนหวังหวังซิงกัวก็สงบลงมากนี่มาซาล่าอะไรนะจูเย่หวนตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งขณะรับประทานบะหมี่หวังซิงกัวกล่าวว่าว่ากันว่าในอินเดียมีอัตราส่วนการผสมเครื่องปรุงรสหลายสิบอัตราส่วนอย่างไรก็ตามให้เลือกสักสองสามอัตราส่วนแล้วผสมให้เข้ากันเพื่อทำมาซาลาจูเยหยวนน้ำตาแทบร่วงจากประสบการณ์ของเธอทำให้คนอื่นๆระมัดระวังในการรับประทานบะหมี่เป็นอย่างมากอันเหนียนทำตามแบบอย่างของหวังซิงกัวและสลัดสุกบนเส้นบะหมี่ออกให้มากที่สุดก่อนจะยัดเข้าไปในปากของเขาทันใดนั้นกลิ่นอันอธิบายไม่ถูกก็พุ่งเข้าหูจมูก และลำคอของฉันความรู้สึกนี้ยากจะอธิบายจริงๆหวานเผ็ดเปรี้ยวชาครบรสผสมกับกลิ่นหอมที่เข้มข้นจนยากจะบรรยายสีหน้าของอันเหนียนค้างเขาวางตะเกียบลงหยิบผ้าเช็ดหน้าขึ้นมาเช็ดมุมปากแล้วพูดกับทุกคนอย่างใจเย็นนอฉันอิ่มแล้วจู้เย่หยวนฉันคิดว่าคุณแค่ไม่หิวมากอันเนียนพยักหน้าจู่ๆฉันก็อิ่มแล้วเธออยากจะหิวมากกว่า หวังซิงกัวยักไหล่ยังไงซะเขาก็ไปต่างประเทศแล้วและเขาไม่อยากต่อแถวแล้วบอกว่าทุกคนกำลังกินอาหารอย่างสิ้นเปลืองไม่สำคัญหรอกถ้าคุณไม่คุ้นเคยแค่ให้ทุกคนได้สัมผัสอาหารข้างนอกแล้วทหารทำอาหารจะรับผิดชอบส่วนผสมของพวกเขาอีกกินแบบนี้ถ้าไปกินข้าวหม้อใหญ่คงไม่มีใครบ่นคราวนี้บินจากจีนไปยังอเมซอนอันห่างไกลพวกเขาไม่ได้ขนเสบียงมากนักพวกเขานำส่วนผสมที่เก็บไว้ได้เพียงไม่กี่ชนิดมาเท่านั้นพวกเขาทำอาหารได้นานกว่าครึ่งเดือนเท่านั้นหลังจากรับประทานอาหารแล้วอันเหนียยนและคนอื่นๆก็กลับไปที่แคมป์กลุ่มคนที่เดินมาหาเขาทำให้อันเหนียยนเลิกคิ้วเย่เป่ยเป่ยก็มาจริงๆด้วยอันเหนียนอันเหนียนไม่ต้องการเพิกเฉยต่อเธอแต่เย่เป่ยเป่ยก็วิ่งเข้ามาด้วยตัวเธอเองหมออันไม่คิดว่าเราจะได้เจอกันอีกเย่เป่ยเป่ยดูสงบมากราวกับว่าเธอไม่เคยตีโพยตีพายและบ้าคลั่งต่อหน้าอันเหนียนมาก่อนและเธอไม่เคยสาปแช่งอันเหนียนอย่างโหดร้ายในใจของเธออันเหนียนพยักหน้าไปทางเธอเล็กน้อยหมอเย่อันเหนียนไม่ได้ตั้งใจจะจับมือกับเธอแต่เย่เป่ยเป่ยไม่สนใจเธอแค่ยิ้มและดึงมือกลับอย่างใจเย็นหมออันรู้ไหมว่านอกจากทหารของพวกเขาจะแข่งขันในครั้งนี้แล้วพวกเราแพทย์ยังมีการแข่งขันด้วยอืมอันเหนียนไม่รู้เรื่องนี้เย่เป่ยเป่ยเห็นสีหน้าของเธอแล้วหัวเราะดูเหมือนว่าคุณยังถูกขังอยู่ในความมืดมิดจีนถูกปิดจากโลกภายนอกมานานเกินไปคำพูดดูหมิ่นของเธอทำให้อันเหนียนไม่พอใจสิ่งนี้เกี่ยวอะไรกับจีนเป็นเพราะผู้จัดงานไม่ได้แจ้งให้ทราบล่วงหน้าเย่เป่ยเป่ยเลิกคิ้วพร้อมกับมีระองรอยของความสงสารในดวงตาของเธอด็อกเตอร์อันนี่คือป่าอเมซอนไม่มีการเฝ้าระวังอย่างแพร่หลายคุณไม่จำเป็นต้องแสดงความรักชาติมากนักอันเหนียนกลอกตาเธอมีใจรักมากจิตวิญญาณของเธอไม่ได้อยู่ในโลกนี้เธอแค่ใหม่ น่ะชอบคนอย่างเย่เป่ยเป่ยเขาเอาเงินของประเทศไปเรียนต่อต่างประเทศแต่สุดท้ายเขาก็กลายเป็นหมาต่างด้าวหมออันฉันมีเรื่องต้องไปก่อนถ้ามีอะไรทำก็ไปที่ค่ายที่ประเทศเอ็มแล้วบอกชื่อฉันมาพวกเขาก็รู้หมดแล้วเย่เป่ยเป่ยยื่นนามบัตรของเธอแล้วชี้ด้วยมืออีกข้างของเธอไปยังจุดที่ธงชาติลายปลิวอยู่อันเหนียนเหลือบมองดูด้วยความโกรธเล็กน้อยทำไมพวกเขาถึงมีหกอาคาร หลังจากที่เย่เป่ยเป่ยจากไปอันเหนียนก็เดินไปหาหวังซิงกัวและกลุ่มของเขาที่กำลังรอเขาอยู่เหนียนเหนียนผู้หญิงคนนั้นพูดอะไรกับคุณบ้างเหนียนเหนียนจะโกรธขนาดนี้ได้อย่างไรจูเย่หยวนอยากรู้อยากเห็นเล็กน้อยหลังจากที่เย่เป่ยเป่ยโทรหาอันเหนียนให้หยุดตอนนี้แม้ว่าพวกเขาจะอยากรู้อยากเห็นแต่พวกเขาก็ไม่อยู่และแอบฟังโดยไม่รู้ตัวเธอบอกว่าถ้าคุณมีอะไรคุณสามารถไปขอความช่วยเหลือจากเธอได้อันเหนียนมองไปที่หวังซิงกัวผู้อำนวยการหวังคุณน่าจะรู้จักเย่เป่ยเป่ยด้วยใช่ไหมหวังซิงกัวพยักหน้าฉันรู้จักเขาแพทย์จากไมโอสัญชาติจีนเอ็มอืมอันเหนียนไม่ชอบเย่เป่ยเป่ยแต่สิ่งนี้ไม่ส่งผลกระทบต่อการใช้เย่เป่ยเป่ยของเธอเธอยื่นนามบัตรของเธอให้หวังซิงกัวแล้วพูดว่าผู้อำนวยการหวัง ถ้าเราประสบปัญหาที่ไม่สามารถแก้ไขได้เราก็ไปหาเธอได้ เพื่อประโยชน์ในการเผชิญหน้าเธอจะกัดฟันยอมรับตกลงหวังซิงกัวยิ้มและเก็บนามบัตรออกไปกลุ่มคนกลับไปที่ค่ายของอาณาจักรฮัวอีกครั้งและอยู่ลู่หยวนและคนอื่นๆก็มาถึงแล้วหลังจากแยกสิ่งของทั้งหมดแล้วทุกคนก็นอนหลับฝันดีเช้าวันรุ่งขึ้นอันเหนียนถูกปลุกให้ตื่นด้วยเสียงเฮลิคอปเตอร์เธอเปิดหน้าต่างและมองออกไปข้างนอกมีเฮลิคอปเตอร์หลายลำบินโฉบอยู่เหนือแคมป์อยู่ลู่หยวนและคนอื่นๆยืนอยู่ใต้หน้าต่างในชุดเครื่องแบบทหารลายพรางทุกคนมีอาวุธครบมือรวมถึงทุ่นระเบิดปืนไรเฟิลปืนพกและมีดสั้นไม่ว่าพวกเขาจะพกติดตัวไปก็ตามอันเหนียนตื่นขึ้นมาทัน ที่ยืนตัวตรงแล้วโน้มตัวออกไปอยู่ลู่หยวนเงยหน้าขึ้นวางปืนไรเฟิลไว้ด้านหลังดวงตาของเขาสบกับเธอและมุมปากของเขาก็เงยขึ้นครู่หนึ่งจี้แครอทที่ดูเหมือนฟันหมาป่ายังคงห้อยอยู่รอบคอของเขามือของลู่หยวนปัดไปที่หน้าอกของเขาและจี้เพื่อบอกลาอันเหนียนอย่างเงียบๆอันเหนียนนอนอยู่บนหน้าต่างและโบกมือให้เขาด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนบนริมฝีปากของเขาที่รักหยวนหยวนของฉันฉันกำลังรอให้คุณกลับบ้านอย่างมีเกียรตินี่เป็นครั้งแรกที่อันเหนียนได้เห็นเฮลิคอปเตอร์และเป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นท่าทางที่แข็งแกร่งและแข็งแกร่งของทหารในโลกนี้แตกต่างจาก ก็ความสม่ำเสมอในขบวนพาเหรดของทหารและแตกต่างจากความง่ายและความสบายระหว่างการแข่งขันบันไดตกจากเฮลิคอปเตอร์ทหารกระโดดขึ้นคว้ามันตรงๆปีนขึ้นไปทีละคนอย่างเป็นระเบียบและรวดเร็วมากด้วยความแข็งแกร่งทางกายภาพอันบริสุทธิ์พลังงานจากภายในสู่ภายนอกอันเหนียนสามารถได้ยินเสียงหัวใจเต้นเร็วของตัวเองได้อย่างชัดเจนดวงตาของเธอติดตามอยู่ลู่หยวนจนกระทั่งรูปร่างของเขาเล็กมากจนไม่สามารถจับด้วยตาเปล่าได้อีกต่อไปเหนียนเหนียน ผู้อำนวยการหวังโทรหาเราเสียงเร่งด่วนของจูเย่หยวนอดังขึ้นและอันเหนียนก็ถอนสายตาอย่างไม่เต็มใจและหันไปมองเธอโอเคฉันจะไปทันทีเร็วเข้าจูเยหยวนพูดแล วอรีบลงไปชั้นล่างอันเหนียนเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เร็วที่สุดและเดินลงไปชั้นล่างที่ชั้นล่างหวังซิงกัวกำลังรอพวกเขาอยู่แล้วพวกคุณมากับฉันมีห้องว่างพิเศษที่ชั้นหนึ่งใช้เป็นห้องประชุมอันเหนียนและคนอื่นๆเข้ามาในห้องประชุมและยืนนิ่งอยู่เสียงจริงจังของหวังซิงกัวดังขึ้นฉันเพิ่งได้รับข่าวว่ากฎของการแข่งขันทางทหารนี้มีการเปลี่ยนแปลงอันเหนียนมองดูเขาค่อนข้างอยากรู้อยากเห็นอันเหนียนมีรากวิญญาณไม้ไวต่ออารมณ์ของผู้คนเสมอตราบใดที่อีกฝ่ายตื่นเต้นเล็กน้อยอันเหนียนก็สามารถรู้สึกได้แม้ว่าเขาจะไม่ได้ตั้งใจตรวจจับก็ตามตัวอย่างเช่นในเวลานี้อันเหนียนรู้สึกวิตกกังวลและโกรธจากหวังซิงกัวผู้ซึ่งสงบและจริงจังอยู่เสมอเธออยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงวันนี้นอกจากกัปตันอยู่และอีกสิบสองคนแล้วเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ทั้งสี่คนยังต้องเข้าสู่สนามประลองด้วยเมื่อวานนี้หวังซิงกัวยังคงกังวลว่าอันเหนียนและคนอื่นๆจะติดการพนันวันนี้หวังซิงกัวกังวลจริงๆว่าอันเหนียนและคนอื่นๆจะตายที่นี่ อันเหนียนรีตาลงเขาควรปล่อยให้เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ที่ทำอะไรไม่ถูกเข้าไปในที่เกิดเหตุด้วยหรือไม่นั่นเป็นสาเหตุที่ผู้อำนวยการหวังวิตกกังวลมากยกเว้นอันเหนียนอีกสามคนตกตะลึงความตกใจเกิดขึ้นในใจ ตามมาด้วยความตื่นตระหนกใบหน้าของจูเย่วหยวนเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกและความกลัวเราไม่รู้ว่าจะต่อสู้อย่างไร ทำไมเราจึงได้รับอนุญาตให้เข้าสู่พื้นที่การแข่งขันเราเป็นหมอใช่เรามาที่นี่เพื่อดูแลด้านการแพทย์ไม่ใช่ทหารที่บุกเข้าสู่สนามรบฟู่ป่าก็ตื่นตระหนกเช่นกันเขาอายุเพียงสี่สิบเศษเท่านั้นและได้กลายเป็นหนึ่งในแพทย์ชั้นนำไปแล้วแต่เขาไม่อยากตายในป่าดึกดำบรรพ์แห่งนี้ อันเหนียนไม่พูดดวงตาของเธอขยับเล็กน้อยโดยนึกถึงสิ่งที่เย่เป่ยเป่ยพูดเมื่อวานนี้หลังจากกลับมาที่ค่ายเมื่อวานนี้อันเหนียนบอกกับหวัง ซิงกัวถึงข่าวหวังซิงกัวบอกว่าเขาจะแก้ปัญหาแต่เมื่อวานเขาไม่ได้กลับมาทั้งคืนเมื่อฉันกลับมาเมื่อเช้านี้ฉันก็บอกข่าวดังกล่าวให้พวกเขาฟังเป็นไปได้ไหมที่เย่เป่ยเป่ยรู้เรื่องนี้แล้วอันเนียนเลิกคิดว่าขึ้นเล็กน้อยหากเป็นกรณีนี้เย่เป่ยเป่ยก็จะค่อนข้างกล้าหาญนอกจากจะเป็นสุนัขสำหรับประเทศเอ็มแล้วเธอยังสามารถตายเพื่อประเทศเอ็มได้อีกด้วยหวังซิงกัวยกมือขึ้นแล้วกดลงเพื่อหยุดคำถามอันตื่นตระหนกจากหลายๆคอนอรูปแบบการแข่งขันได้ตัดสินแล้วเราไม่มีทางเลือกฟู่ป๋อดูหดหูใจพวกเขาจะจัดคนมาปกป้องเราหรือเปล่าร่องรอยของความทนไม่ได้ปรากฏขึ้นในดวงตาของหวังซิงกัวไม่แต่โปรด อย่ากังวลกัปตันอยู่และคนอื่นๆจะตามหาคุณโดยเร็วที่สุดและปกป้องคุณฟู่โบยิ้มอย่างขมขื่นมันไม่ง่ายเลยที่จะพบพวกเราในป่าบริสุทธิ์ขนาดใหญ่เช่นนี้หวังซิงกัวปลอบใจเขาคุณจะถูกวางไว้ในบริเวณที่ค่อนข้างปลอดภัยไม่ว่าเขาจะปลอบใจมากแค่ไหนก็ตามหวังซิงกัวก็ไม่สามารถพูดได้อีกต่อไปเขาไม่สามารถรับประกันความปลอดภัยของทุกคนได้และทำได้เพียงอธิษฐานขอให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีฉันรู้ใบหน้าของฟูโบเปลี่ยนเป็นมืดมนแล้วคุณก็กลับไปแพ็คของแยกกันนอกจากชุดยาแล้วคุณยังเอากระเป๋าเป้มาด้วยฉันเตรียมไว้ให้คุณแล้วนอกจากนี้ฉันได้เตรียมปืนและกริชให้กับพวกคุณแต่ละคน หวังซิงกัวเพื่อพวกเขาทั้งสี่คนเท่านั้นอันเหนียนกลับมาที่ห้องพร้อมกับกระเป๋าเป้สะพายหลังของเธอและเห็นจูเหย่วหยวนกลับมาตัวสั่นพระจันทร์เต็มดวงแล้วอย่าตกใจเมื่อเปรียบเทียบกับความตื่นตระหนกของจูเหย่วหยวนแล้วอันเหนียนก็สงบกว่ามากแม้ว่าระดับการฝึกฝนในปัจจุบันของเธอจะไม่คุ้มที่จะกล่าวถึงในโลกแห่งการฝึกฝนแต่สัตว์ประหลาดใดๆก็สามารถฆ่าเธอได้หากเธอเดินออกไปอย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่โลกแห่งการฝึกฝนและระดับการฝึกฝนในปัจจุบันของเธอในระดับที่สองของการปรับแต่งชีก็เพียงพอที่จะช่วยชีวิตเธอได้นอกจากนี้ยังตั้งอยู่ในป่าอเมซอนและมีพืช พันธุ์อยู่ทั่วไปสำหรับรากไม้ทางจิตวิญญาณเช่นอันเหนียนถือเป็นการต่อสู้ในบ้านเมื่อเห็นมือของจูเหย่วหยวนสั่นขณะยัดสิ่งของลงในชุดการรักษาพยาบาลอันเหนียนก็กังวลเล็กน้อยเธอเดินไปข้างหน้าและกอดจูเหย่วหยวนเยหยวนไม่ต้องกังวลฉันจะปกป้องคุณเองจูเหย่วหยวนหายใจเข้าลึกๆและตบเธอด้วยแบ็คแฮนด์ท้ายที่สุดแล้วฉันมีชีวิตอยู่มาสามสิบปีแล้วและฉันอายุมากกว่าคุณเก้าปีฉันควรจะเป็นคนที่ปกป้องคุณหลังจากพูดแบบนี้ความสั่นไหวของจูเย่วหยวนก็หายไปจิตวิทยามนุษย์ก็ประมาณนี้อยู่คนเดียวน่ากลัวมากเมื่อมีภาระเพิ่มความรู้สึกรับผิดชอบนี้จะทำให้คนใจเย็นลงทันทีใช่เหนียนเหน นิยนฉันต้องการปกป้องคุณฉันจะปกป้องคุณตอนนี้เก็บสิ่งของของคุณก่อนอย่าลืมชุดการรักษาพยาบาลและนำเสื้อผ้าสำหรับเปลี่ยนมาด้วยหัวใจของอันเหนียนขยับเล็กน้อยและถามว่าผู้อำนวยการหวังบอกว่าเราจะไปกี่วันจูเหย่วหยวนยิ้มอย่างขมขื่นเมื่อใดก็ตามที่การแข่งขันสิ้นสุดลงเราจะออกมาการแข่งขันทางทหารระดับนานาชาตินี้ไม่มีการจำกัดเวลาการแข่งขันจะสิ้นสุดเมื่อเลือกห้าอันดับแรกผู้ที่ไม่เข้าห้าอันดับแรกคือผู้แพ้ทั้งหมดมันจะไม่ส่งผลกระทบได้อย่างไรอันเหนียนไม่รู้ว่าเป็นเพราะฟูโบและคนอื่นๆใช้ชีวิตอย่างสงบสุขเกินไปในประเทศจีนหรือเป็นเพราะคนจีนมีตัวกรองทหารหนาเกินไปพอวกเขารู้สึกอยู่เสมอว่าทหารของตนเองจะปกป้องเพื่อนร่วมชาติของตนได้ฟรีและทหารต่างชาติก็เช่นเดียวกันสายตานายนี่มันอะไรกันฟูโบโกรธมากและชี้ไปที่อันเหนียนคุณกำลังรังเกียจฉันเหรอเดิมทีฟูโบคิดว่าเขาเป็นคนอุดมคติมากเกินไปหลังจากพูดประโยคข้างต้น แต่เมื่อเขาเห็นท่าทางที่ไม่เห็นด้วยของอันเหนียนความมีเหตุผลของเขาก็หายไปทันทีสันติภาพเป็นเจตจำนงร่วมกันของคนทั้งโลกในช่วงเวลานี้เราไม่เห็นเพื่อนต่างช่างช่างชาติในค่ายด้วยเหรอจูเย่วหยวนคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพยักหน้าบางทีเราอาจถามเส้นทางได้จริงๆฉันเพิ่งค้นพบว่าเราไม่ได้มุ่งหน้าไปทางใต้จูเย่หยวนตื่นตระหนกพวกเราเบี่ยงเบนไปจากทิศทางหรือเปล่าอันเหนียนขมวดคิ้วเล็กน้อยมันไม่ไกลเกินไปนี่เป็นทิศทางที่เธอตั้งใจไปทางทิศใต้ลำบากเพราะมีหนองน้ำและจระเข้ทั้งสามคนนี้ไม่พบว่าตนสงบสุขตลอดทางหรือนี่คือป่าฝนอเมซอนจะไม่เป็นอันตรายได้อย่างไรพวกเขาสามารถเดินได้อย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงและความรู้สึกเดียวที่พวกเขารู้สึกก็คือพวกเขาเหนื่อยเกินนอไปทั้งหมดนี้เป็นเพราะการปรากฏตัวของอันเหนียนเหนียนนอเหนียนคุณช่วยระบุทิศทางได้ไหมจูเยหยวนมองอันเหนียยนด้วยความคาดหวังในดวงตาของเธออันเหนียนพยักหน้าเล็กน้อยเพื่อสบตาเธอฉันได้เรียนรู้มาบ้างแล้วแล้วทำไมไม่บอกฉันก่อนหน้านี้ ฟูโบจับช่องโหว่ของเธอและตะโกนอย่างไม่พอใจมาไกลขนาดนี้แล้วยังไม่รู้ว่าต้องเดินอีกไกลแค่ไหนจึงจะกลับถูกทางถนนเส้นนี้ยากเหลือเกินอันเหนียนเมินเอ ขาและพูดกับจูเยหวนเท่านั้นนี่คือถนนที่ปลอดภัยที่สุดจูเย่หยวนพยักหน้าซ้ำแล้วซ้ำอีกฉันเชื่อคุณเฮ้ฉันกำลังคุยกับคุณอยู่เมื่อเห็นว่าเธอเมินเฉยเขาฟู่ป๋อก็ยื่นมือออกมาดึงเธอด้วยความโกรธอันเหนียนก้าวออกไปแล้วมองย้อนกลับไปอย่าขยับมือหรือเท้าของคุณฟู่ป๋อสำลักมันทำให้ดูเหมือนว่าฉันกำลังรังแกคุณฉันไม่อยากหมึกกับคุณที่นี่ อันเหนียนรู้สึกว่าทหารดูเหมือนจะสังเกตเห็นพวกเขาและกำลังปรับทิศทางเพื่อพุ่งเข้าหาพวกเขาพระจันทร์เต็มดวงแล้วรีบไปกันเถอะมีอะไรผิดปกติจูเยหยวนเซเพราะแรงดึงของเธอและรีบหยิบชุดการรักษาพยาบาลขึ้นมาเขาอยู่ที่นี่อันเหนียนก้าวไปอย่างรวดเร็วแต่น้ำเสียงของเขากลับสงบคำสั้นๆสามคำนี้ทำให้ทุกคนหยุดหายใจจูเย่หยวนไม่กล้าพูดอะไรอีกต่อไปเธอยกกล่องยาขึ้นและเร่งความเร็วของเธอเมื่อกี้ฟูโบกำลังจับคอของเขาในขณะที่คุยกับอันเหนียนแต่ตอนนี้เขาไม่ได้สนใจอะไรมากนัก เขากระโดดขึ้นจากตอไม้และไล่ตามไปในทิศทางของอันเหนียนและคนอื่นๆจางหยุนล้มลงในตอนท้ายเหนียนเหนียนเขาจะโจมตีพวกเราจริงๆเหรอ อันเหนียนถือแท่งไม้หนาเท่ากับแขนของเขาทุกครั้งที่เขาเหวี่ยงมันไปข้างหน้าเขาจะเอาชนะเส้นทางได้ฟูโบเคยเคลียร์ทางมาก่อนและรู้ว่ามันยากแค่ไหนในการเคลียร์ทางหลังจากเห็นการเคลื่อนไหวที่เรียบร้อยของอันเหนียนร่องรอยของความประหลาดใจก็แวบขึ้นมาในดวงตาของเขาอันเหนียนยังคงเดินไปข้างหน้าต่อไปแต่อย่าลืมตอบคำถามของจู้เย่หยวนถ้าฉันเป็นคู่ต่อสู้ฉันจะฟาดฟันและฆ่าเขาด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวอย่างแน่นอนทำไม จูเย่หวนคว้าสายสาสัตว์ชุดแพทย์อย่างประมาทการฆ่าเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์จะตัดเส้นทางหลบหนีของทหารหากพวกเขาได้รับบาดเจ็บและไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีความแข็งแกร่งของพวกเขาก็จะ พาอ่อนแอลงมากกว่าครึ่งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้จูเย่หวนไม่เข้าใจแต่เรายังไม่ได้เข้าร่วมกับพวกเขาเลยมันจะมาคู่กันเสมอ อันเหนียนตอบโดยไม่ลังเลนอกจากจะแจ้งค่ายถึงการเปลี่ยนแปลงกฎแล้วองค์การสหประชาชาติในฐานะผู้จัดงานจะหาทางแจ้งทหารในสนามอย่างแน่นอนด้วยจากความเข้าใจของอันเหนียนเกี่ยวกับลู่หยวน เขาจะมาหาเขาอย่างแน่นอนทันทีที่เขารู้ว่าเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ได้เข้ามาในที่เกิดเหตุแล้วไม่ต้องพูดถึงก็มีตัวเองอยู่ในหมู่บุคลากรทางการแพทย์อันเหนียนรู้สึกว่าเขายังคงมีสถานะอยู่ในใจของอยู่ลู่หยวน และมีโอกาสที่การปรากฏตัวของเขาจะผลักดันลำดับความสำคัญของเรื่องนี้ไปข้างหน้าเราจะตายเหรอจู้เย่หยวนรู้สึกกลัวเล็กน้อยและกระตือรือร้นที่จะได้รับการปลอบโยนอันเหนียนยังคงเงียบเธอสามารถรับประกันความอยู่รอดของเธอเองได้แต่เธอไม่มีความมั่นใจที่จะปกป้องอีกสามคนความมองเงียบของอันเหนียนทำให้อันเหนียนก้มศีรษะลงกัดริมฝีปากและหยุดพูดกริ๊งกริ๊งการแสดงออกของอันเหนียนเปลี่ยนไปเล็กน้อยเขาหยุดทันทีและมองย้อนกลับไปมีอะไรผิดปกติ จูเย่หวนเกือบล้มลงเนื่องจากการเคลื่อนไหวกระทันหันของเธอและรีบคว้าสายกระเป๋าเป้สะพายหลังของเธออันเหนียนจ้องมองที่ด้านหน้าซ้ายแล้วพูดว่าเขาอยู่ที น่ะนี่ไม่มีทางฟูโบตกใจมากจนขาของเขาอ่อนแรงเดิมที่เขาติดตามอันเหนียนแต่เมื่ออันเหนียนหันกลับมาเขาก็กีดขวางด้านหน้าจูเยหวนจับไม้ในมือแน่นแล้วมองไปรอบๆที่ไหนก่อนที่เขาจะพูดอะไรแสงสีขาวก็เข้ามาหาเขาการเคลื่อนไหวของคู่ต่อสู้เร็วเกินไปและการเคลื่อนไหวของงอเขาคมเกินไปเมื่อมีดสั้นตัดผ่านอากาศดูเหมือนว่าจะตัดอากาศออกไปอันเหนียนขมวดคิ้วและรีบโยนกระเป๋าเป้สะพายหลังของเขาออกไปชนกริดฟันข้ามกระเป๋าเป้ไนล่อนตัดเฉพาะชั้นนอกสุดเท่านั้นกระเป๋าเป้สะพายหลังของอันเหนียนเต็มเกินไปและชั้นนอกก็ เต็มไปด้วยถุงเท้าซึ่งม้วนขึ้นและหนาพอที่จะกั้นใบมีดได้อาหลังจากทุกอย่างเกิดขึ้นจางหยุนไคก็รู้สึกกลัวและจับคอที่ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ใบหน้าของเขาซีดลงด้วยความกลัวและเขานั่งลงบนพื้นที่เต็มไปด้วยกิ่งก้านที่ตายแล้วและใบไม้ที่มีขาที่อ่อนแอของเขาจูเยหวนมองย้อนกลับไปและเห็นว่าอันเหนียยนได้ต่อสู้กับคู่ต่อสู้แล้วเสียงการต่อสู้ที่ดุเดือดและหมัดที่ดุเดือดทำให้ทั้งสามตกตะลึงอย่าตกใจนะมาช่วย จูเย่หยวนรู้สึกกังวลอย่างมากเธอไม่รู้ว่าทักษะของอันเหนียนคืออะไรแต่คู่ต่อสู้เป็นทหารหน่วยรบพิเศษชั้นนำมีการคัดเลือกเพียงสิบสองคนจากแต่ละประเทศเท่านั้น นอฉันสงสัยว่าอันเหนียนสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้อย่างไรหากทั้งสามคนไม่รีบเร่งอันเหนียนจะต้องตายเธอจะตายกระเป๋าเป้ของเนียนเนียนถูกโยนออกไปแล้วมีปืนอยู่ในนั้นถูกต้องแล้วปืน จูเยหวนตัวสั่นและหยิบปืนพกออกมาจากกระเป๋าด้านนอกของกระเป๋าเป้ของเขาเมื่อเข้าไปในป่าฝนพวกเขาได้รับอนุญาตให้ถืออาวุธสองชิ้นผู้อำนวยการหวังแนะนำให้แต่ละคนนำกริดและปืนพกมาด้วยจูเยหยวนเปิดสายฟ้านิรภัยโดยไม่คุ้นเคยและเล็งปืนไปที่คนที่ต่อสู้กับอันเหนียนไม่ พวกมันเคลื่อนไหวเร็วเกินไปจูเยหยวนกังวลมากจนเหงื่อออกมากฝีมือแม่นปืนของเธอไม่ดี เธอฝึกฝนแค่วันเดียวเธอยิงเฉพาะเป้าหมายคงที่เธอไม่เก่งเรื่องไดนามิกจริงๆจะเป็นอย่างไรหากฉันโดนเหนียนเหนียนโดยไม่ตั้งใจเลขที่จูเยหวนทิ้งปืนหยิบกริดขึ้นมาแล้วรีบไปข้างหน้าฟู่ป๋อหน้าซีดด้วยความตกใจหมอจู้คุณทำอะไรอยู่ฉันจะไปช่วยอย่าไปช่วยเราแค่จะสร้างปัญหาไม่เหนียนเหนียนจะตายจูเยหวนส่ายหัวอย่างแรงดวงตาของเธอติดตามการเคลื่อนไหวของอันเหนียนถ้าเราไม่ช่วยเธอเธอจะตายฟูโบเหลือบมองไปข้างหน้าในเวลานี้อันเหนียนและอีกฝ่ายกำลังต่อสู้ไปมาและดูเหมือนว่าพวกเขากำลังจะพ่ายแพ้แม้ว่าเขาจะไม่เชื่อว่าอันเหนียนมีทักษะที่ดีเช่นนี้ แต่ความคิดที่น่าละอายก็เข้ามาในใจของเขาหมอจูไปกันเถอะจูเยหวนไม่อยากจะเชื่อคุณจะไปไหนดวงตาของฟูโบเป็นประกายมาวิ่งกันเถอะเท่าที่เราจะทำได้ถ้าเราโชคดีเราก็จะได้พบกับกัปตันอยู่และคนอื่นๆและด็อกเตอร์อันก็สามารถช่วยได้คุณบ้าหรือเปล่าจูเย่หยวนส่ายหัวอย่างแรงฉันไม่สามารถทิ้งเหนียนเหนียนไว้ตามลำพังได้ยิ่งฟู่ป๋อพูดถึงเรื่องนี้มากเท่าไรเขาก็ยิ่งรู้สึกว่ามันสมเหตุสมผลเราจะส่งอาหารได้ก็ต่อเมื่อเราอยู่กัปตันอยู่และคนอื่นๆนั้นแตกต่างออกไปอีกด้านหนึ่งของเหนียนดูเหมือนจะทัดเทียมกับคู่ต่อสู้ แต่จริงๆแล้วเขามีทักษะมาก หลังจากการต่อสู้อันเหนียนค้นพบมันโอปรากฏว่าไม่ใช่ทุกคนจะเหมือนอยู่ลู่หยวนอันเหนียนและอยู่ลู่หยวนเคยฝึกฝนที่บ้านและมีประสบการณ์ฝึกฝนทั้งในและนอกเตียงอยู่ลู่หยวนมีทักษะที่ยอดเยี่ยมและความเร็วในการตอบสนองที่รวดเร็วแม้ว่าเขาจะควบคุมพลังทุกครั้งที่โจมตีแต่อันเหนียนก็สัมผัสได้ถึงผลกระทบอันทรงพลังแล้วอันเหนียนมีความคาดหวังสูงเกินไปสำหรับความแข็งแกร่งของทหารในโลกนี้ตอนนี้เธอต้องการวิ่งเพราะเธอรู้สึกว่าเธออาจไม่สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้คุณรู้ได้อย่างไรปรากฏว่าอีกฝ่ายเป็นมือใหม่